ช็อกหัวอกแม่แนท ณัฐชา ตัวสั่นร่ำไห้หมากัดลูกรีบส่งโรงพยาบาลอยากเจ็บแทนแนท ณัฐชาโพสต์ภาพและคลิปของน้องเรมาลูกชายมีรอยแผลที่หน้าและรอยเลือดพร้อมเล่าเหตุการณ์สุดเจ็บปวดหัวใจแม่ว่าเล่าเหตุการณ์นี้เพื่อเตือนสติตัวเองย้ำเตือนตัวเองตลอดเวลาวันนี้ 10 โมงเรมากำลังกินข้าวเดินไปกินอยู่ในบ้านจังหวะที่แนทกำลังคุยกับแม่แป๊ดและพี่กิ๊กป้อนข้าวเรมาอยู่เควินลิตาเพิ่งไปเดินเล่นกลับมาเข้าบ้านมาเดินไปมาในบ้านผ่านไปสักพักเรมากำลังหยิบของขึ้นมาเข้าปากแม่แป๊ดเตือนเรมาไม่ให้เอาของเข้าปากจากนั้นภาพที่เห็นคือเควินกระโดดใส่เรมาล้มลงไปที่พื้นแม่แป๊ดที่อยู่ใกล้ๆกระโดดเอาตัวเข้าไปบังเควินที่กำลังจะซ้ำเรมาเรมาที่นอนอยู่ที่พื้นตอนนั้นแนทสติไม่อยู่แล้วได้แต่ยืนช็อกเพิ่งเคยรู้สึกช็อกเป็นยังไงพอรู้ตัวรีบวิ่งไปดูลูกเห็นเลือดลูกไหลวินาทีนั้นคือตะโกนให้คนเรียกพี่เป็กรู้ตัวอีกทีคือแบกลูกขึ้นรถพอถึงโรงพยาบาลวิ่งจนพยาบาลตกใจว่าเป็นอะไรพอไปถึงโรงพยาบาลได้แต่ยืนร้องไห้อธิษฐานตลอดขอให้ลูกไม่เป็นแผลใหญ่ไม่กล้ามองแผลลูกด้วยซ้ำมันเจ็บปวดมากหัวใจมันสั่นสะเทือนมือสั่นตัวสั่นไปทั้งตัวตัวชาไปหมดอยากเจ็บแทนลูกคิดตลอดว่าขอเป็นตัวเองแทนได้ไหมตอนนั้นโทษตัวเองรู้อยู่แล้วว่าเควินเคยกัดตัวเองให้ระวังเรมาให้ดีแต่ก็ยังประมาทปล่อยให้หมาวิ่งใกล้ๆลูกได้แต่โทษตัวเองตลอดเวลาเป็นเหตุการณ์ที่จะจดจำและสอนเตือนตัวเองให้ระวังลูกอย่าประมาทอย่าให้หมาเข้าใกล้ลูกเด็ดขาดพระเจ้าเตือนอะไรต้องเชื่อฟังที่ผ่านมาได้ยินเสียงเตือนตลอดแต่ประมาทจากนี้ไปแม่สัญญาว่าจะดูแลให้ดีที่สุดเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแม่ขอโทษนะเรมาขอพระเจ้ารักษาแผลของลูกให้หายดีไม่เป็นแผลเป็นแผลหายสนิทในเร็ววันเอเมนแม่รักลูกที่สุดลูกเรมาคนเก่งจะปกป้องหนูให้ดีกว่านี้โดยมีคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้น้องเรมาหายไวๆด้วยบางก็บอกว่าอ่านแล้วน้ำตาซึมเลยค่ะขอให้เรมาหายวันหายคืนนะลูกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่โทษตัวเองนะคะแม่ขอให้น้องหายไวๆนะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ